สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่าน วันนี้ขอเชิญชวนใช้ Smart อสม ใช้แอปพลิเคชันนี้ในการควบคุมโรคไข้เลือดออกแบบเรียลไทม์ สร้างกระแสป้องกันโรคในชุมชน มาฟังสาระสำคัญของเรื่องนี้นะครับ นายแพทย์ธเรศ กรัตนยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสธ.เปิดเผยว่าเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกห้า ตอนหนึ่งว่าการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกในชุมชนนั้นต้องอาศัยการมีความร่วมมือของชุมชน ในการจัดการปัญหาโรค ซึ่งอสม.เป็นบุคคลที่ได้รับการคัดเลือก และยอมรับจากชุมชน สามารถสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชน ในการจัดการปัญหาเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็ง และพึ่งตนเองได้ ถือเป็นนกลไกสำคัญในการสร้างการมีส่วนร่วม ส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรคในชุมชน โดยเฉพาะการแก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก ซึ่งจะต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ระยะก่อนเกิดโรค ระยะเกิดโรคและระยะหลังจากการเกิดโรค ป้องกันประชาชนไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำอีก อย่างไรก็ดีนะครับ การที่จะเฝ้าระวัง ควบคุมโรคเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจึงมีการนำเอาเทคโนโลยี ดิจิตัลแอปพลิเคชัน Smart อสม เข้ามาเป็นส่วนช่วยเพิ่มทักษะดิจิตอลด้านสุขภาพ หรือว่า Digital Health โดยแอปพลิเคชัน Smart อสม สร้างขึ้นมาก็เพื่อสนับสนุนให้อสม สามารถปฏิบัติงานในระบบหมอประจำบ้าน ได้อย่างทันสมัย สามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเป็นเครื่องมือบันทึก และส่งต่อข้อมูลการระบาดของโรคไข้เลือดออก ให้กับหน่วยบริการสาธารณสุข เพื่อเข้าดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค และดูแลสุขภาพชาวชุมชนได้ตามเวลาจริง หรือว่าใช้ได้เรียลไทม์เลยนะครับ นอกจากนี้ การที่จะรายงานผล เป็นกระดาษเนี่ยนะก็อาจจะหมดยุคหมดสมัยนะ เป็นการรายงานผลโดยไม่มีการใช้กระดาษนะ เป็นการรายงานผ่านแอปพลิเคชัน ช่วยลดปริมาณขยะ และปัญหาโลกร้อน แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจต่อปัญหาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ซึ่งสมกับการเป็น Smart อสมอย่างเต็มรูปแบบ นายแพทย์ธเรศยังกล่าวว่าในส่วนของแอปพลิเคชัน Smart อสม นอกจากจะมีฟังก์ชัน อสม ได้รายงานการสำรวจลูกน้ำยุงลาย เพื่อควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออกแล้ว ภายในแอปพลิเคชันยังมีเนื้อหาเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารโดยตรง จากสธ.การส่งรายงานอสม การคัดกรองโควิด สิบเก้า การบันทึกผลตรวจ Antigen Test Kit หรือว่า เอ ที เค ระบบรายงานหมอใกล้ตัวและประชาชนที่อยู่ในการดูแลของอสม ก็สามารถบันทึกสัญญาณชีพต่างๆ เช่น ค่าความดันโลหิตสูง ค่าน้ำตาลในเลือด และพิกัดผู้ป่วยเปราะบางเพื่อส่งไปยังสถานพยาบาล ทั้งนี้ยังมีระบบการรายงานผลงานนะครับ แลกรับสิทธิประโยชน์ผ่านแอปพลิเคชันอีกด้วย ซึ่งขณะนี้มีพี่น้องอสมลงทะเบียนเข้าใช้งานแล้วประมาณ หกแสน คน จึงขอเชิญชวนให้อสม ที่ยังไม่ได้ใช้ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart อสม ร่วมดาวน์โหลดและลงทะเบียนเข้าใช้งาน เพื่อเข้าถึงข่าวสารความรู้ และสิทธิประโยชน์ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ดียิ่งขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ต้องการส่งสารให้พี่น้องอสม มีการใช้แอปพลิเคชัน Smart อสม ในการควบคุมและรายงานโรคไข้เลือดออกนะครับ แบบเรียลไทม์นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ